ครับ สวัสดีครับ ผมขอพามาดูงานวางรางรถไฟทางคู่นะครับ ในส่วนของ Ballastless Track Work นะครับ ก็คือ การวางรางโดยไม่ต้องใช้หินโรยทางก็คือมันวางอยู่บนทางยกระดับนั่นเอง คือการเทคอนกรีตใต้พื้นทางนะครับ เทคอนกรีตอยู่บนหมอนนะครับบนหมอนเนี่ยจะต้องวางอยู่บนคอนกรีตนะครับ ตามที่ได้มีการ mock up ไว้ตรงจุดนี้หลังด้านหลังผมนะครับนี่ครับก็คืองานBallastless Track Work นะครับก็คือจะมีเรื่องของงาน track นะครับผมแล้วก็มีงานของตัวหมอนรางรถไฟนะครับ ตรงส่วนนี้จะมีงานเหล็กเสริม และก็มี guardrail นะครับของงานราง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ mock up นะครับ เพื่อให้ชม ว่าลักษณะของ รถไฟทางคู่เป็นยังไงนะครับ จะมีรางด้านซ้ายและรางด้านขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับผม นี่เขาทำไว้ให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับ จริงๆก็ต้องมีอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะครับ ระยะห่างเท่ากันนะครับ ก็จะเป็นระยะห่างเท่ากับ 4 เมตรนะครับ center center คือ 4 เมตรนะครับ มันจะห่างกัน 4 เมตรนะครับ จาก center ของรางถึง center ของรางเนี่ยนะครับ โอเคครับผมนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ คือการวางรางนะครับ เมื่อ cable trough และ parapet work สำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมีงานวางรางต่อไปนะครับ เมื่อวางรางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสัญญาณไฟนะครับ ต่างๆนะครับ ผมเราถึงจะมีงาน รถไฟเข้ามาลองวิ่งนะครับ เขาเรียกว่าตัว testing track นะครับ โอเค ผมเองก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ แต่เพียงผมสนใจนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนครับผม นี่เป็น cable trough ที่ทำเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีลักษณะนี้ ตรงนี้เป็นฝาปิดนะครับ จะเป็น cable trough นะครับ ไฟพวกนี้ก็เป็นไฟสัญญาอนัสัญญาณอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คือเหล็ก dowel ที่ เราได้ insert ตัว corrugate เอาไว้ก็จะใส่เหล็ก 16 มิลนะครับ ไว้เป็นตัว shear stud แบบนี้นะ แล้วก็วางหมอนลักษณะการวางหมอนนะครับ แล้วก็เหล็กเสริม นะครับ มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ รวมถึง ตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็น ฉนวนนะครับ เป็นร่อง นะครับตัวฉนวน ระบบรางนะครับ อันนี้เอาไว้ปรับระดับก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย นี่กำลังวางรางกันอยู่เลยนะครับ งานเทคอนกรีต ระบบรางครับ เรามาดูเหล็กเสริมนะครับ ในระหว่างเทคอนกรีตนะครับ ก็ไม่ได้พิสดารมากนะครับ มาดูงาน track work นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า earthing ground นะครับ ก็เป็นสายดินนะครับ ที่จะลิงก์ถึงกันหมดทุก segment เลย แล้วตอนนี้เป็นตัว dowel ที่ฝังเอาไว้ทุกระยะ 10 25 เซนนะครับ นี่ dowel อันนี้ก็เป็นเหล็กกันแตกของงาน รถไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหล็ก ที่สอดเข้าไปในหมอนรถไฟ แล้วก็จะมีระบบล็อกรถไฟ แล้วจะมีด้านล่างจะเป็นยางนะครับ มันเป็นฉนวนนะฮะไฟฟ้านะครับ ตรงจุดนี้เขาก็มีตัวปรับระดับรางนะครับ แล้วก็มีรางเมื่อได้ระดับ แล้วก็ ลงเหล็กเรียบร้อยแล้วก็ inspection เทคอนกรีตนะครับ ครับผมพามาดูงานวางรางในช่วงแรก ๆนะครับ ในช่วงแรก ๆ นี่ ของการวางรางจริงนะผมเพิ่งมาดูตอนนี้ เริ่มมีการเทคอนกรีตไปได้นิดเดียวนะครับ ครับจะเริ่มมีการ ติดตั้ง set up นะครับ แต่ว่าการเทคอนกรีตเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเทไปได้ไม่นานนะครับ รางต่างๆ ก็ขึ้นมาวางไว้ข้างบนด้วยนะครับ แต่เพียงแต่เพิ่งจะเริ่มเทคอนกรีตบางจุดนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเองครับตอนนี้ บรรยากาศข้างบนนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า parapet และ cable truss เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานวางรางครับ ซึ่งรางก็จะต้องมีการเตรียมนะครับ พวก dowel นะครับ ที่สังเกตไหมครับว่าตรงนี้ก็คือรูที่เรา provide เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะใส่ เหล็ก M16 นะครับ เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ M16 เป็นเหล็กเส้น 16 มิลนะครับ เพื่อเป็น dowel ตรงนี้เป็นสายดินนะครับ มีระบบรางนะครับต้องมีราวของตัว track นะครับ เป็นเหล็กเสริมของ track นะครับ เหล็กเสริมของข้างๆ track นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กเสริมสำหรับ การแตกและรับกำลังของงาน วางรางนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมีระบบล็อกของรางนะครับ มีตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นตัวฉนวนนะครับ ของรางวางไว้ก่อนแล้วถึงจะมีรางวางพาดไว้ด้านบนนี้นะครับ ระบบ bolting ต่างๆนะครับ bolting ต่างๆ เพื่อล็อกนะครับ ตัว รางจริงๆนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ การวางรางเนี่ย เป็นรางรถไฟนะครับไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าอาจจะมีอย่างก็ได้นะแต่นี่คือรางรถไฟนะครับ Heavy Train เลยนะครับ มีล็อกเข้าไปครับ bolting ครับ เป็นความก้าวหน้าของงานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ ที่จังหวัดลพบุรีณเวลานี้นะครับ